เก็บภาพบรรยากาศค่ะพี่น้องสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อมื้อนี้วันพระใหญ่ค่ะพี่น้องมื้อออกพรรษาค่ะพี่น้อง เยอะมาก เยอะเยอะค่ะพี่น้องมาทำบุญนำกันเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน มาทำบุญด้วยกันนะคะพระอาจารย์ขึ้นมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วยายวาดเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้หลายค่ะค่ะพี่น้อง เยอะเยอะเยอะค่ะเยอะมาก เก็บภาพบรรยากาศนะคะพระอาจารย์ขึ้นมาแล้วเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน อาจารย์ขึ้นมาแล้วค่ะ พี่น้อง แน่นหนาฝาคั่งวันนี้คนมาทำบุญค่ะพี่น้องหลายค่ะ ทุกท่านทุกคนมารับชมด้วยกันนะคะ มาทำบุญค่ะพี่น้องมาทำบุญ พระอาจารย์ขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ อาจารย์กำลังขึ้นมาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันพระใหญ่วันออกพรรษาค่ะพี่น้อง ทุกท่านทุกคนมาค่ะมามาทำบุญนำกันค่ะ
ญาติธรรมทุกท่านนะครับตอนนี้พระคุณเจ้า ท่านได้ขึ้นมาบนศาลาแล้วนะครับกำลังประจำบนอาสนะนะครับ
เยอะค่ะเยอะเยอะมากเยอะมาก มาค่ะมามามาพี่น้อง
คอยดูว่าพระคุณเจ้าท่านประจำบนอาสนะเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาทำบุญมาทำบุญมาทำบุญ
ก็ช่วยกันประเคนขันน้ำแด่พระคุณเจ้านะครับ
มื้อนี้หลายคักพี่น้องหลายคักหลายคักมาชมบรรยากาศเด้อทำบุญค่ะพี่น้อง พระใหญ่วันออกพรรษาพี่น้องวันออกพรรษา ยายวาดมาจำศีลอุโบสถคืนนี้คืนสุดท้ายค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าก็ตักบาตรเทโวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าตักบาตรเทโวนะคะมื้อนี้หลายคักหลายคักพระอาจารย์ลงมาหลายคักค่ะพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกคนมาเอาบุญเด้อค่ะเด้อรับบุญนำกันค่ะพี่น้อง มากเลยค่ะวันนี้แม่ขาว แม่ออกแม่ขาวหลายทำบุญมื้อนี้ มาเด้อค่ะเด้อมาทำบุญค่ะพี่น้อง วันพระใหญ่วันพระใหญ่ พรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษา
ขอเชิญนะครับญาติธรรมทุกๆท่านนะครับพระคุณเจ้าได้ท่านได้ประจำบนอาสนะเรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญนะครับ
หลายค่ะพี่น้องหลายหลายหลาย วันนี้เบิ่ง
ทุกๆท่านเลยนะครับ
เยอะมากเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง พระอาจารย์ขึ้นมาจนสุดเลยค่ะ
ขอเชิญครับเชิญขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ
เยอะมากค่ะพี่น้อง วันนี้เยอะมากๆมาเด้อค่ะเด้อทำบุญนำกันค่ะพี่น้อง สำรับสำรับสำรับอาหารค่ะพี่น้อง มาร่วมบุญด้วยกันนะคะทุกท่านทุกคน แม่ชีเฮาก็เตรียมสำรับเนาะค่ะเนาะ พร้อมสิทำบุญค่ะพี่น้อง บุญนะคะทำบุญกับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อทุกท่านทุกคนอนุโมทนาบุญนำกันนะคะเด้อ อนุโมทนานะคะ วิ อนุโมทนานะคะทุกท่านทุกคนมารับบุญค่ะ รับบุญกับยายบ้านนะคะ พระอาจารย์ขึ้นมาหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ มาหลายค่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันพระใหญ่ มื้ออื่นก็เป็นวันออกพรรษาพี่น้องมาร่วมทำบุญ อาจารย์ขึ้นมาหลายขนาดเลยมื้อนี้ เยอะมาก แม่ออกแม่ขาวแม่ออกเข้ากันหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาร่วมทำบุญในวัดลานบุญเนาะค่ะเนาะ เยอะมากเยอะมาก มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
ตอนนี้พระคุณเจ้าท่านได้ไปตั้งโรงคณะเรียบร้อยแล้วนะครับ
เวียนหัวบ่พี่น้องอย่าว่าสายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ต่อไปเราจะได้
เบิ่งกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
บูชาพระรัตนตรัยกราบพระรัตนตรัยขอศีลแก่พระคุณเจ้านะครับ
เฮ้ย มารับศีลรับพรค่ะพี่น้อง
อิมินา สกาเลนะ
กาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนามามิ
สังฆังนามามิ ต่อไปขอเชิญทุกท่าน พัฒนาศีลพร้อมกันนะครับ สาธุชยังพันเต
ยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุวิสุรัตนทายาติสรเนนะ
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะทุติยัมปิยังพันเต
ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุวิสุรัตนทายา
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะ ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจา
ศีลานิยาจามะ
มะต
ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุรัตนทายาติสรเนนะ
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจา
ศีลานิยาจามะ
มะ
ยายบาทขอลงคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ